วันนี้ จะนำพระสูตรหนึ่งซึ่งมีเนื้อหาที่สำคัญ ที่น่าศึกษา มาให้ท่านสาธุชนได้ ศึกษาจะได้เข้าใจเรื่องของกรรมนะฮะ ก็คือจูฬกัมมวิภังคสูตรนะมีปรากฏอยู่ในมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต เรื่องเกิดขึ้นว่าสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ใน พระวิหารเชตวัน นะซึ่งเป็นอารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเมืองสาวัตถี ก็มีมานพท่านหนึ่งชื่อว่าสุภมานพโตทายบุตรนะฮะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ได้ทูลถามว่า อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและความประณีต คือมนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้นมีอายุยืน มีโรคมากมีโรคน้อย มีผิวพรรณซามีผิวพรรณงาม มีศักดาน้อยมีศักดามาก มีโภคะน้อยมีโภคะมาก เกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูงไร้ปัญญามีปัญญา อันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่สุภามานพโตไทยบุตรกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศึกษานะฮะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสนะฮะขออัญเชิญพระพุทธพจน์มาอ่านให้ฟังนะ ดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ นี่พระเจ้าตรัสอย่างนี้นะหลังจากที่ สุภมานพโตไทยบุตรกราบทูลถามนะทีนี้ เมื่อสุภมานพโตไทยบุตรได้ฟัง พระพุทธดำรัสอย่างนั้นแล้วก็ ไม่เข้าใจเนื้อความที่พระพุทธเจ้าตรัสโดยย่อ ก็กราบทูลขอให้พระพุทธองค์นั้นตรัสโดยพิสดารนะฮะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสนะฮะแยกออกเป็น เรื่องๆดังนี้นะก็ขออัญเชิญพระพุทธพจน์มาอ่านให้ฟังก่อน ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงนี่ตรงนี้ฟังให้ดีนะเรื่องสำคัญทีเดียวเนี่ย เป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือด หมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนอายุสั้น ดูก่อนมานพ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุสั้นนี้ คือเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต นี่ พระพุทธเจ้า ชี้แจงสุภามานพโดยพิสดารที่สุภามานพกราบทูลถาม ในคำถามคู่แรกว่าทำไม มนุษย์จึงมีอายุสั้นมีอายุยืน นะฮะ ที่อัญเชิญพุทธพจน์อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ย พระเจ้าตรัสถึงกรณีที่ สัตว์คือทั้งมนุษย์และมนุษย์มีอายุสั้นเพราะเป็นผู้ ฆ่าสัตว์นะเป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์ที่มีชีวิต ทำให้อายุสั้นนะ ทีนี้ ทรงแสดงต่อมาตรงกันข้ามว่าดูก่อนมานพ ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตแล้ว เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญาวางศาตรา ได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตอยู่ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืน ดูก่อนมานพ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืนนี้ คือละปาณาติบาตแล้ว เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญา วางศาตราได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตอยู่ นี่ ปฏิปทาก็คือข้อปฏิบัติที่จะทำให้อายุยืนเนี่ย นะพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเลยว่าต้องละปาณาติบาต คือไม่ผิดศีลข้อที่หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นก็ผู้ที่เว้นจากปาณาติบาตเว้นจากการฆ่าสัตว์นะคือวางอาวุธทุกสิ่งทุกอย่างมีความละอายคือหิริมีความเอ็นดูแล้วก็อนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตอยู่จะเป็นคนมีอายุยืน นะฮะ ถึงแม้ว่า ตายจากความเป็นมนุษย์ก็เข้าถึงสุคติโลกโลกสวรรค์ หรือว่าถ้ามากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นคนมีอายุยืน ในทางตรงกันข้ามผู้ที่ทำปาณาติบาต นะฮะที่พระเจ้าตรัสว่า เป็นคนเหี้ยมโหดมือเปื้อนเลือดนะฮะ ไม่มีเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ ตายจากความเป็นมนุษย์แล้วก็จะเข้าถึง อบายทุคติวินิบาตนรก ถ้าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนมีอายุสั้น นี่จำไว้นะเรื่องนี้ ทีนี้พุทธเจ้าทรงชี้แจงต่อมา ใน ประเด็นที่ว่ามีโรคมากมีโรคน้อย เรื่องนี้ก็ควรศึกษานะเพราะว่าสำคัญ จำไว้ว่า พระพุทธพจน์คือคำที่พุทธเจ้าตรัสเป็นสัจธรรมนะ คือจะเป็นสภาวะที่เป็นจริง พุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลกหรือไม่เสด็จอุบัติสัจธรรมนี้คือสภาวะที่เป็นจริงนี้มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละ ก่อนที่พุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติมันก็เป็นจริงอย่างนี้ พุทธเจ้าเสด็จอุบัติตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเห็นสัจธรรมนี้แล้วก็ทรงแสดงให้สรรพสัตว์โลกเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ถึงแม้ว่าพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วสัจธรรมคือสภาวะความเป็นจริงนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธพจน์ที่พระเจ้าตรัสที่อาตมาเคยบอกไว้ว่า พระเจ้าจะตรัสอะไรต้องเป็นวาจาสุภาษิต คือคำนั้นต้องเป็น คำจริง นะแล้วก็ถูกกาลด้วยนะถึงจริงแต่ไม่ถูกกาลพระองค์ก็ยังไม่ตรัสนะ แล้วต้องมีประโยชน์ด้วย นะ นี่พระองค์ถึงจะตรัสอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าวาจาสุภาษิตเพราะนั้นพระพุทธดำรัสของพระเจ้านั้นเมื่อพระองค์ตรัสแล้วหนึ่งไม่มีสองนี่ให้จำไว้ ทีนี้พระเจ้าตรัสในกรณีที่มีโรคมากมีโรคน้อยดังต่อไปนี้นะ ดูก่อนมานพบุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือ หรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือศาสตรา เขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคมากนี่จำไว้เลย ดูก่อนมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคมากนี้ คือเป็นผู้มีปกติเบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือศาสตรา นะฮะ เบียดเบียนสัตว์เนี่ยทรมานสัตว์ทำให้สัตว์นั้นได้รับความลำบากจนถึงแก่ชีวิตเนี่ยแหละ ทำให้มีโรคน้อยทำให้มีโรคมากนะจะด้วย อาวุธอะไรก็แล้วแต่นะที่พระเจ้าตรัสว่าด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วยศาสตราก็คืออาวุธต่างๆต่อมาตรัสตรงกันข้ามนะฮะดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือศาสตรา เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีโรคน้อยนี่ ดูก่อนมานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคน้อยนี้ คือเป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือหรือก้อนดินหรือท่อนไม้หรือศาสตรานะตรงกันข้ามกัน ถ้าเบียดเบียนสัตว์ทรมานสัตว์นะฮะด้วย ฝ่ามือด้วย วัตถุต่างๆก้อนดิน นะท่อนไม้ ศัสตราอาวุธต่างๆนั่นมีโรคมากแต่ถ้าไม่ทำก็มีโรคน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะส่วน ประเด็นอื่นๆที่พุทธเจ้าตรัสเช่นว่า มีผิวพรรณทรามมีผิวพรรณงามมีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยมีโภคะมากเกิดในสกุลต่ำเกิดในสกุลสูงไร้ปัญญาหรือมีปัญญามากอันนี้คงจะเอาไว้ในครั้งต่อๆไปนะ